ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้ก็ มีปัญหาอีก
ตอนนี้ทางสมัชชาคนจนนะครับกำลังสิไปส่งผู้ที่ไปเจรจานะครับตอนนี้กำลังยื่นประจันหน้ากับ ทางตำรวจนะครับที่มาอยู่บนสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ
ชาคนจนเราไม่เคยบิดพลิ้ว
นี่นะครับ
เราไม่เคย โกหกปิ้นป้อนตอแหลนะครับพูดคำไหนคำนั้น
ตอนแรกว่าสิย่างไปเส้นนี้เพื่อว่ามันสิได้ใกล้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตำรวจมา สกัดไว้บ่ให้ผ่านไปบนสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ เหตุให้ ชาวบ้านต้อง เคลื่อนไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดได้นะครับนี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ สัญจรไปมาก็ต้องขออภัยเนาะ
รับรองไว้รับรองสิทธิ์ไว้นะครับ ไม่เข้าใจครับ พี่น้องใจเย็นก่อนนะครับพี่น้องใจเย็นก่อนนะครับ
เพราะว่าในมือนี้ พี่น้องนะครับ ที่อยู่ที่ชุมนุมตอนนี้น่าจะออกมาเกินพันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยาวแห้งนะครับน่าจะเกินพันนะครับ น่าจะเกินพัน เพราะว่ามื้อวานนี่มาแค่ สามสี่ร้อยนะครับแต่ว่ามื้อนี้อาจจะเกินพันนะครับเพราะว่าพี่น้อง สมทบมาจากบ้านทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อเกิดการปะทะกับตำรวจเมื่อวานนะครับก็เหตุให้ชาวบ้านตื่นโตเพื่อที่สิมาสมทบเรื่อยนะครับตอนนี้นะฮะ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ของสมัชชาคนจนนะครับ
แต่ก้าวแรกตั้งแต่วันแรกที่เรามาเราก็เจอการสกัดกั้น จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะไม่รู้ตำรวจอะไรไม่รู้เรื่องปากเรื่องท้องของพวกเรา
ก็อย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในเพจนำนะฮะ ฝากส่งต่อไปให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่บ่ได้มามื้อนี้นะฮะ แล้วสิได้ขยับขึ้นมาจากบ้านนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับของสมัชชาคนจนก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็คือบทเพลงนี้แหละครับที่เฮ็ดให้หลายๆคน บ่เคยฮ้องเพลงก็ฮ้องเป็นแหละ สมัชชาคนจนครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์เส้นทางนะครับว่าสิเดินไปทางใด นะครับว่าสิเดินไปทางใดนะ